ตัดชิ้นส่วนตรงหน้าอกให้เผื่อระยะไว้ด้วยนะครับ เวลาเอามาใส่จะได้ไม่มีปัญหา สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวงานจีน 1:60-78 DABAN เป็นงานทางเลือก กล่องมีขนาดใหญ่ ซื้อมาราคาประมาณ 2,500 บาท และก็จะมารีวิวปืนบาซูก้า 1:60 ซื้อเพิ่มมาราคาราวๆประมาณ 400-500 บาท ข้างกล่องมีรูปประกอบสวยงาม ปกติงานจีนทางเลือกกล่องจะเรียบๆ แต่ตัวนี้จัดเต็ม หยุดทำคลิปไป 3 เดือนกว่า มัวแต่ไปลุ้นผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยของลูกสาว เป็นปีที่คะแนนค่อนข้างเฟ้อ ผลออกมาก็ได้ทันตแพทยศาสตร์ครับ ลุ้นเสร็จก็กลับมาทำคลิปกันต่อ เปิดกล่องออกมา ถือว่ามีแผงค่อนข้างเยอะ ก่อนแกะออกจากซองให้เช็คสภาพแผงก่อนนะครับ เผื่อจำเป็นต้องเคลม เอาเทปกาวมาติดแล้วเขียนเป็นอักษรตัวใหญ่ๆ ช่วยการมองเห็นให้ง่ายต่อการประกอบครับ คู่มือการประกอบดูง่ายไม่มีจุดผิด มีความหนาพอสมควร จะเริ่มจากการประกอบโครงด้านใน แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ด้านหลังเป็นตำแหน่งการติดดีแคล สติ๊กเกอร์ฟอยล์มีมาให้ 2 แผ่น มีสติ๊กเกอร์ปกติมาให้ และก็ดีแคลมาให้อย่างละแผ่นแล้วแต่จะเลือก มีซองชิ้นส่วนเสริมมาให้ ข้างในก็จะมีแผ่นเพลทโลหะ ไว้ติดกับชิ้นส่วนโครงใน มีชิ้นส่วนโลหะเป็นท่อไอพ่นไว้ติดกับแบ็คแพ็ค สองชิ้นนี้ก็เป็นโลหะไว้ใส่ด้านหลังแขน สองชิ้นนี้เป็นทองเหลืองไว้ใส่บนหัว มีไฟมาให้ไว้ใส่ตรงหน้าอก ฐานหน้าตาแปลกๆ ไว้ใส่ในด้ามบีมเซเบอร์ อันนี้เป็นโครงในส่วนขา คีบเอาเศษขี้พลาสติกออก จะมีชิ้นส่วน D1 ส่วนต้นขา ใส่ไม่เข้า ต้องเหลาออก ก็ปาดแบบเฉียงๆ ส่วนนี้ผมจะไม่กล้าใส่วาสลีนนะครับ กลัวมันจะหลวม ถือว่าใส่ค่อนข้างยาก เจ็บนิ้วพอสมควร ส่วนชิ้น D4 อยู่ฝั่งตรงข้ามใส่วาสลีนได้ เพราะอยู่ด้านในไม่เกี่ยวกับการขยับ ตรงหน้าแข้งจะมีลูกเล่นเป็นโช้ค เวลาเรางอขา โช้คก็จะเลื่อน ชิ้นส่วนตรงเข่า ข้างหนึ่งใส่ประกบง่าย ส่วนอีกข้างแน่นมากใส่ไม่เข้า ก็ใช้วัสลีนเข้าช่วย แล้วก็เอาครีมบีบเข้าไปเลยนะครับ พอได้แล้วเราก็จะเอามาประกอบที่ขา ตัวช่วยเวลาประกอบไม่เข้าก็ใช้คีมบีบ ถ้าจะให้ดีก็เอาผ้ามารองไว้ กลไกด้านในตรงส่วนเท้าขยับได้หลายจุด ชิ้นส่วนตรงนี้เป็นพลาสติกชุบ ไว้ประกบเข้าด้านข้างเข่า ตัวอย่างการติดแผ่นเพลทโลหะ กาวไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็จัดให้ตรง แล้วเอาอีกชิ้นส่วนหนึ่งปิดทับลงไปเลย ชิ้นส่วนตรงหน้าอกไว้เปิดปิดสวิตช์ไฟ ถ้าเราขยับจะมีปุ่มดันขึ้นไปกดสวิตช์ไฟให้เปิด ชิ้นส่วนตรงคอจะมีชิ้นส่วนใส ให้แสงลอดจากตรงหน้าอกขึ้นมาที่หัว ส่วนตัวนี้ก็คือไฟ ดึงสลักออก กดลงไปหนึ่งครั้งไฟจะติด กดลงไปอีกครั้งไฟจะเปลี่ยนสี กดไปเรื่อยๆไฟก็จะเปลี่ยน แต่ถ้าเราอยากให้ดับก็คือทิ้งไว้ หรือไม่ก็กดค้างมันจะดับ แกนกลางห้องนักบินไว้ใส่แทนยานคอไฟเตอร์ ส่วนแขนจะมีโช้คเล็กๆ มีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะ ไว้เอาแม่เหล็กจากโล่มาติด ส่วนหัว เอาชิ้นทองเหลืองมาใส่ เอาครีมขัดทองเหลืองขัดก่อนจะได้ใสวิ้ง ประกอบเป็นชิ้นส่วนโครงในชั้นที่1เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบร่างกันดูนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนชั้นที่2 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกชุบโครม ชิ้นส่วนเกราะนอกมีร่องให้ตัดเส้นพอสมควร ก็ใช้ปากกาตัดเส้นจากจีนด้ามละ10กว่าบาท ตรงไหนร่องมันตื้นก็ใช้มีดเดินลายย้ำหน่อยนะครับ การประกอบชิ้นสีเหลืองตรงหน้าอก แนะนำให้ตัดเผื่อความยาวเพิ่มขึ้นนิดนึง ตัดเผื่อแล้วเราค่อยขัดให้มันเรียวขึ้น จะได้ประกอบง่ายขึ้น ปัญหาน้อยลง แต่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ปวดหัวพอสมควรนะครับ อันนี้ผมประกอบแบบโชว์โครงในครึ่งซีก เอามายืนเทียบการประกอบแต่ละชั้น อันนี้เป็นโครงในส่วนโล่ ประกอบเสร็จเรียบร้อย สติกเกอร์ฟอยล์2แผ่นที่ให้มาไม่มีตำแหน่งบอกว่าติดตรงไหนบ้าง ผมก็อาศัยดูจากของคนอื่น แล้วก็มั่วๆเอา เดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนก็จะมาติดเพิ่ม มือจะมีมาให้ทั้งหมด4คู่ เป็นแบบ fix ตายตัว มีมือกำหมัด มือแบ มือจับด้าม beam saber และมือเหนี่ยวไกปืน สติกเกอร์ กับ decal ซึ่งผมก็จะใช้ decal ติดละกันนะครับ ปืนไรเฟิล ไกปืนสามารถขยับได้ มีจุดขยับหลายจุด มือเหนี่ยวไกปืนจะมีสลักเสียบเข้ากับด้ามปืน จะสามารถเสียบได้ทั้งมือขวาและมือซ้าย ตรงนี้จะมีสลักไว้เสียบกับตัวหุ่น โล่ส่วนสีแดงใช้กระดาษทรายฟองน้ำสีขาวขัด ใสวิ้งเลย ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กไว้ติดกับโลหะที่อยู่ในแขน ต่อมาเป็นปืนบาซูก้า 1:60 กล่องนี้ราคาประมาณ 400-500 บาท มีคู่มือแผ่นพับ 1 แผ่น ด้านหนึ่งอธิบายการประกอบ อีกด้านอธิบายการใช้และตำแหน่งการติดดีแคล แกะซองออกมาข้างในก็มีแค่ไม่กี่แผง ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แผงลูกกระสุนจะติดกัน 4 ลูก และมีแยกต่างหาก 2 ลูก ประกอบเสร็จเรียบร้อย ติดสติ๊กเกอร์ฟอยล์เป็นโลหะ จะมี decal แผ่นเล็กๆมาให้ แต่ผมจะเปิดส่วนต่างๆให้ดูก่อนที่จะติด decal ไม่งั้นเดี๋ยว decal จะหลุดติดมือมา ตรงนี้จะมีสลักไว้เสียบด้านหลังกับตัวหุ่นเหมือนปืนไรเฟิล เอามายืนเทียบการประกอบทั้ง 3 ขั้นตอน
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you Want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
วัดความสูงจากพื้นถึงจุดสูงสุดได้ 32 เซนติเมตร ตัวนี้เป็นขนาด SD SDCS HG Beyond Global HG The Origin RG Ver 2.0 MG Ver 3.0 Clear Color PG
But if you don't wanna tell now, I guess I'll never
Mega Size และพ่อใหญ่ 1:35
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there.
เปรียบเทียบขนาดยานคอไฟเตอร์
Whoa, this life is all we know.
เอามายืนเทียบกับ Monument Repair Type Scale 1:60 เท่ากัน ราคาก็พอๆกัน
I never really know what's going.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ